โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะ มาชาร์จนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ที่ผมได้ทำการทดสอบก็คือตัว Mercedes C300e นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Plug-in Hybrid แล้วตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงโรงแรมเรเนซองนะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับ แท่นชาร์จนะครับ Wallbox ให้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตวิธีการชาร์จให้ดูกันนะครับผม นี่ เปิดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ฮะเปิดฝาออกมา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ นี่ โอเคเสียบเข้าไปเลยแล้วเขาก็จะ auto lock ให้อัตโนมัติครับพร้อมกับมีโลโก้ไฟขึ้นนะครับว่ากำลังชาร์จอยู่ นอกจากนี้อีกจุดหนึ่งเลยที่ ผมมาทริปนี้ต้องบอกก่อนว่าหลักๆไม่ได้มาเน้นรีวิวรถคันนี้นะครับก็คือทาง Mercedes ครับเตรียมตัวที่จะ launch application Mercedes-Me ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้เชื่อมต่อกับรถได้เลยอย่างตอนนี้ ผมใช้ login ของทางทีม MKC ของทาง Mercedes อยู่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการ เชื่อมต่อไว้กับรถคันนี้ที่ผมขับเลยก็คือตัว C300e และตอนนี้ครับที่กำลังชาร์จไฟอยู่ก็จะสามารถดูประจุแบตเตอรี่แบบเรียลไทม์ได้เลย ซึ่งตอนนี้ครับคือที่ผมขับมาต้องบอกก่อนว่า ประจุแบตเตอรี่มันเหลือน้อยแล้วเนี่ยฮะจากที่เห็นอยู่นะครับประมาณ 11% ตอนนี้ครับเราก็ จอดชาร์จทิ้งไว้ แล้วเราก็สามารถที่จะ เดินไปพักผ่อนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไปตามปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยครับที่มี station charge นะครับ มีพวก wallbox พวกเนี้ยคุณก็ไปจอดที่ช่องจอดของเขาได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จทิ้งไว้ แต่ถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นๆ หรือรุ่นอื่นๆหลายรุ่นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอย่าง Mercedes-Benz C300e คันนี้ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชัน Mercedes-Me นี่ครับก็สามารถดูได้เลยครับแบบเรียลไทม์ครับเพื่อนๆอาจจะนั่งจิบกาแฟไปเดินเล่นห้างต่างๆนะครับ คือก็จอดรถ ทิ้งไว้ครับพร้อมกับชาร์จรถเราก็จะสามารถดูได้ว่าเฮ้ยประจุแบตเพียงพอหรือยังเราสามารถกลับไปที่รถพร้อมขับรถออกไปได้เลยหรือยังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะครับที่ค่อนข้างทันสมัยมากกับในยุคปัจจุบันนี้ ถือว่าสะดวกสบายทีเดียว นอกจากนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ ยังสามารถ ทำอย่างอื่นได้อีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการล็อกรถตอนนี้ครับผม เขาก็บอกว่าเนี่ยรถมันยังไม่ได้ล็อกอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยฮะ ผมยังไม่ได้ล็อกรถถูกไหมครับ เขาก็จะขึ้นเลยครับว่าเนี่ยประตูนะครับทั้ง4บานแล้วก็รวมถึงประตูชั้งหลังเนี่ย มันสีแดงคือมันสามารถเปิดได้ เราก็แค่กดเนี่ยครับ ปึ๊บ ปัดไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะต้องเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณมือถือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอินเทอร์เน็ต 3G 4G หรือว่าเป็น Wi-Fi ต่างๆครับอาจจะต้องรอนิดนึงเห็นไหมครับล็อกเรียบร้อยแล้ว คือถ้าสมมติ เพื่อนๆลืมครับล็อกรถนะครับอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วเช็คจากมือถือเนี่ยก็สามารถกดล็อกหรือปลดล็อกรถได้เลยซึ่งถือว่าสะดวกมากๆครับอ่ะ อันนี้เขาแจ้งแล้วนะว่ารถล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถล็อกจริงหรือยังนะครับ เนี่ยนะฮะชัดเจนครับว่ามันล็อกแล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอีกอย่างเช่นเราสามารถ ติด ในส่วนของระบบปรับอากาศไว้ก่อนได้เลยถ้าสมมุติเพื่อนๆจะต้องไปทำงานในตอนกลางวันนะครับและจอดรถที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยฮะก็สามารถกดที่ pre entry conditioning ได้เลยนะครับก็คือเพื่อให้รถเนี่ย ติดในส่วนของระบบปรับอากาศรอเราไว้เลยอย่างเนี้ยครับผม เขาก็จะบอกนะครับอย่างตอนนี้ สถานะมัน deactivate ไปแล้วเราสามารถ start ระบบของแอร์ได้เลยครับ start now เลยก็ได้ถ้าเราต้องการที่จะให้รถนะครับ ติดแอร์ไว้ให้เราก่อนเพราะว่าอุณหภูมิมันร้อนนะครับแต่ว่าจากที่ผมถามทางทีมของ Mercedes มาเขาบอกว่า มัน สามารถติดไว้ก่อนได้ประมาณ10นาทีนะครับแล้วก็ delay ได้อีกประมาณ5นาทีก็คือโดยรวมเนี่ยถ้าเราเปิดระบบปรับอากาศทิ้งไว้15นาทีแล้วไม่มีการขับเคลื่อนรถระบบมันก็จะปิดให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับในส่วนของทั้งตัว Windows ที่เป็นหน้าต่างหรือตัว Sunroof ก็สามารถสั่งเปิดได้เลยผ่านทางตัว Mobile Application Mercedes-Me นี้ครับเดี๋ยวลองมา test กันเลย อันนี้ต้องมีการ Enter PIN นะครับ เปิดแล้วนี่เห็นไหมฮะ สามารถสั่งเปิดได้ด้วย Mobile Application Mercedes-Me ครับก็ถือว่าสะดวกมากๆแล้วสถานะเขาบอกว่า Sliding Sunroof Opening เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเนี่ยครับสีแดงผมบอกว่าตอนนี้เราเปิดอยู่นะเพราะฉะนั้น ตัวในส่วนของระบบ Rain Sensor เนี่ยครับเขาก็จะมี Active Monitoring ให้เลยคือถ้าสมมติมีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยระบบมันก็ฉลาดพอนะครับที่จะปิดให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องมารอคำสั่งที่เราปิด ถือว่าสะดวกมากๆเลย งั้นตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดกลับไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนี่นะครับปิดกลับไปเรียบร้อย โอเคครับผมนอกจากนี้เลย ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ยังสามารถบอกรายละเอียดสถานะอื่นๆของตัวรถได้อย่างค่อนข้าง ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า ประตูไหนปลดล็อกอะไรยังไงอยู่เปิดปิดนะครับ หน้าต่างประตูกำลังปิดอยู่ล็อกรถหรือเปล่า อันนี้คือเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถ search หารถเราได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้รถเราอยู่ที่จุดไหนตำแหน่งใดนะครับ รวมไปถึงบอกรายละเอียดของ Trip Data ที่เราขับมาด้วยว่า Total Range ขับไปเท่าไหร่นะครับผมน้ำมันเชื้อเพลิงเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ สถานะในส่วน range ของตัวแบตเตอรี่นะครับผม mileage ของรถ ระยะทางทริปอะไรต่างๆคือเรียกได้ว่าบอกข้อมูลเท่าที่ตัวรถจะสามารถบอกได้ที่หน้าจอในส่วนของแดชบอร์ดครับอัตราสิ้นเปลืองต่างๆเลย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับผมก็ยังสามารถทำ geofencing ได้ด้วยก็คือว่าเป็นการ ล้อมโซน area เอาไว้ครับว่าถ้าเกิดสมมุติ รถเป็นของบริษัทหรืออะไรยังไงนะครับเนี่ยครับลากวงได้เลยครับว่ารัศมีรถจะต้องไม่เกินขอบข่ายรัศมีเท่าไหร่นะครับมันถึงจะมีการ alert แจ้งเตือนไปที่มือถือที่ลงทะเบียนไว้นะครับซึ่งสำหรับ คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ ก็ต้องระวังคุณภรรยานะครับ ถ้าคุณจะขับรถไปไหนแล้วคุณภรรยาลงในส่วนใช้ในส่วนของตัว Mercedes-Me ด้วยนะครับ มันจะมีการ alarm ไปที่เครื่องเขานะครับ ว่าคุณวิ่งออกนอกกรอบ สถานที่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่ง เอาละครับ เมื่อถ้าเราต้องการจะถอดในส่วนของตัวปลั๊กออกนะครับ เราจะต้องกดปลดล็อกที่กุญแจก่อนนะครับ โอเคครับเนี่ยฮะ โลโก้ก็จะขึ้นว่าสามารถถอดออกได้เลยนะครับ